ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเรา ผมไปและคุณมนเป็นผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเรื่องอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล หรือที่เราชอบเรียกกันว่า hard drive นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เป็นส่วนที่หลายคนคุ้นเคย แต่เอ่ออาจจะยังมีคำถามอยู่บ้างนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า จริง ๆ แล้วมันคืออะไร มีกี่แบบทำงานต่างกันยังไง
ครับ โดยเฉพาะคู่ที่คนถามถึงบ่อยๆ เลย HDD กับ SSD เนี่ย มันต่างกันยังไงนะ และเดี๋ยวนี้ก็มีเอ่อ cloud storage อีก
ค่ะ เราจะพยายามคลายข้อสงสัยตรงนี้กัน ให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าเทคโนโลยีเก็บข้อมูลที่เราใช้ใช้กันทุกวันเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ดีเลยครับ งั้นเริ่มจากคำถามพื้นฐานสุดๆ เลย hard drive จริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ
อธิบายง่ายๆก็คือมันเป็นฮาร์ดแวร์ค่ะ เป็นชิ้นส่วนในคอมพิวเตอร์ที่หน้าที่หลักคือเก็บข้อมูลดิจิทัลทุกอย่างของเราไว้แบบเอ่อถาวร
ข้อมูลนี้หมายถึงไฟล์เอกสาร รูปภาพ เพลง วิดีโอ โปรแกรม
ใช่ค่ะ ทุกอย่างเลย รวมถึงตัวระบบปฏิบัติการ Windows หรือ macOS ด้วย คือปิดเครื่องไปแล้วเปิดมาใหม่ ข้อมูลพวกนี้ก็ยังอยู่ครบค่ะ
อ๋อ ซึ่งมันก็จะมีทั้งแบบที่อยู่ในเครื่องเลย ที่เรียกว่า internal กับแบบที่เราซื้อมาต่อเพิ่มข้างนอก คือ external ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ internal ก็คือตัวหลักที่อยู่ในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก ส่วน external ก็เป็นอุปกรณ์แยกที่เราเสียบผ่าน ยู เอส บี เอาไว้สำรองข้อมูลหรือแบบว่าย้ายไฟล์เยอะๆนะคะ
เข้าใจครับ ทีนี้มีอีกอย่างที่คนสับสนบ่อยๆ คือ hard drive กับ RAM นี่มันต่างกันยังไงนะครับ
อืม อันนี้สำคัญเลยค่ะ แรมเนี่ยเปรียบเหมือนโต๊ะทำงาน คือเก็บข้อมูลเฉพาะที่โปรแกรมกำลังเอ่อใช้งานอยู่ณตอนนั้น ทำให้เรียกใช้ได้เร็วมากๆ
แต่พอปิดเครื่อง
ข้อมูลบนแรมก็หายไปหมดเลยค่ะ ส่วนฮาร์ดไดรฟ์เนี่ยเหมือนตู้เก็บเอกสารใหญ่ ๆ เก็บทุกอย่างไว้ถาวร ไม่หายไปไหน เรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้
แต่ก็จะช้ากว่าแรมหน่อย แต่จุได้เยอะกว่ามาก
ใช่ค่ะ ช้ากว่าแต่ความจุมหาศาลกว่าเยอะเลยค่ะ
ๆ โอเค ชัดเจนครับ งั้นเรามาดูประเภทแรกที่คุ้นเคยกันมานาน HDD หรือ Hard Disk Drive มันทำงานยังไง และมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับ เห็นว่าข้างในมีจานหมุน
ใช่เลยค่ะ HDD เนี่ยใช้เทคโนโลยีเก่าแก่หน่อย คือใช้จานแม่เหล็กหรือ platters ที่เคลือบสารแม่เหล็กไว้ แล้วมันจะหมุนเร็วมาก มีแขนเล็กๆ ที่เรียกว่าหัวอ่านเขียน วิ่งไปมาเพื่อเอ่ออ่านหรือบันทึกข้อมูล
ๆ โดยใช้หลักการแม่เหล็กสร้างเป็นศูนย์กับหนึ่ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ข้อดีที่ชัดเจนที่สุดของ HDD คือราคาต่อความจุมันถูกกว่า SSD มากๆมากๆ
ครับทำให้เราได้พื้นที่เก็บข้อมูลเยอะๆ แบบหลายเทราไบต์ ที บี ในราคาที่ไม่แพง
ใช่ค่ะ เหมาะมากกับการเก็บไฟล์ใหญ่ ๆ เช่น หนัง เพลง รูปเยอะ ๆ หรือข้อมูลที่ไม่ค่อยได้เปิดใช้บ่อยค่ะ
แต่ข้อเสียก็น่าจะอืมเรื่องความเร็วใช่ไหมครับ เพราะมันมีชิ้นส่วนเคลื่อนไหว
หลักๆ เลยค่ะ ช้ากว่า SSD อย่างเห็นได้ชัด ทั้งตอนเปิดเครื่อง เปิดโปรแกรม โหลดไฟล์ต่าง
แล้วก็มีเสียงดังด้วยเวลาทำงาน
ๆ ค่ะ มีเสียงจานหมุน เสียงหัวอ่านขยับ แล้วก็เอ่อสร้างความร้อนมากกว่า แล้วก็เปราะบางกว่าด้วยค่ะ เพราะมีกลไก ถ้าทำตกนี่มีโอกาสเสียหายสูง
ครับ กินไฟเยอะกว่าด้วย เหมาะกับคอมตั้งโต๊ะมากกว่าโน้ตบุ๊กในแง่นี้
ยังพอแงะจานมากู้ข้อมูลได้บ้าง แต่ถ้า SSD ชิปพังไปเลยนี่อาจจะยากกว่า
อ๋อ เป็นมุมที่น่าคิดครับ ทีนี้มาดูคู่แข่งอย่าง SSD หรือ Solid State Drive บ้าง อันนี้คือใหม่กว่าเร็วกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย SSD นี่ไม่ใช้จานหมุนแล้วค่ะ
อ้าว แล้วใช้อะไรเก็บข้อมูลแทนครับ
ใช้เป็นชิปหน่วยความจำแบบ Flash ค่ะ คล้ายๆกับใน ยู เอส บี Drive หรือการ์ด SD ในกล้องถ่ายรูปนะคะ เก็บข้อมูลด้วยการใช้ประจุไฟฟ้าในเซลล์เล็กๆ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย
ไม่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหว ข้อดีอันดับแรกเลยก็คือ
ความเร็วค่ะ เร็วกว่า HDD แบบคนละเรื่องเลย บูตเครื่องไม่กี่วินาที เปิดโปรแกรมปุ๊บปั๊บ โหลดเกมเร็ว โอนไฟล์ใหญ่ ๆ ก็แป๊บเดียว
โอ้โห ฟังดูดีมาก แล้วข้อดีอื่นๆ นอกจากความเร็วล่ะครับ
ก็เพราะไม่มีอะไรหมุนหมุนๆขยับขยับ มันเลยทนทานต่อแรงกระแทก การสั่นสะเทือนได้ดีกว่ามากค่ะ เหมาะกับโน้ตบุ๊กที่อาจจะมีการเคลื่อนย้ายบ่อย
ครับ แล้วก็เงียบสนิทเลย ไม่มีเสียง
ๆ ใช่ค่ะ เงียบกริบ ไม่ร้อนเท่า HDD แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่าด้วยค่ะ แบตโน้ตบุ๊กก็จะอยู่ได้นานขึ้นนิดหน่อย
ฟังดูมีแต่ข้อดี แต่เอ่อราคายังเป็นปัจจัยหลักอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังถือว่าแพงกว่า HDD ค่ะ ถ้าเทียบความจุเท่ากัน ราคาต่อ จี บี ของ SSD ยังสูงกว่าอยู่ แต่ก็ถูกลงกว่าเมื่อก่อนเยอะมากแล้วนะคะ
แล้วเรื่องความจุสูงสุดล่ะครับ เท่า HDD หรือยัง
ความจุสูงสุดที่มีขายทั่วไปอาจจะยังไม่เท่า HDD รุ่นใหญ่ ๆ นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ SSD ความจุหนึ่งเทราไบต์สองเทราไบต์หรือแม้แต่สี่เทราไบต์ก็มีให้เห็นเยอะขึ้นแล้วค่ะ
มีอีกเรื่องที่เคยได้ยินคือ SSD มีอายุการใช้งานจำกัด เขียนข้อมูลซ้ำๆได้ไม่กี่ครั้ง จริงไหมครับ
อืม อันนี้เป็นประเด็นในยุคแรก ๆ ค่ะ แต่ SSD สมัยใหม่เนี่ย เทคโนโลยีพัฒนาไปเยอะมากแล้วค่ะ เซลล์หน่วยความจำทนทานขึ้นเยอะสำหรับการใช้งานทั่วไปของผู้ใช้ส่วนใหญ่เอ่อบอกได้เลยว่ามันทนทานเกินพอค่ะ มักจะใช้งานได้นานกว่าส่วนประกอบอื่น ๆ ในคอมพิวเตอร์ด้วยซ้ำ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้มากเท่าเมื่อก่อนแล้วค่ะ
โอเค สบายใจได้ สรุปคือ ถ้าเน้นเร็ว เน้นทน มีงบ ก็ไป SSD
ใช่ค่ะ แต่ถ้าต้องการความจุเยอะ ๆ เป็นหลัก เก็บไฟล์ใหญ่ ๆ งบจำกัด HDD ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่ค่ะ
หรือจะผสมกันเลย อันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ เป็นวิธีที่นิยมมากเลย คือใช้ SSD ลูกเล็กหน่อย อาจจะ สองร้อยห้าสิบหก กิกหรือ ห้าร้อยสิบสอง กิกไว้ลง Windows หรือ Mac โอ เอส กับโปรแกรมที่ใช้บ่อย
เพื่อให้เครื่องมันเร็วปรี๊ดตอนใช้งานทั่วไป
ๆ ค่ะ แล้วก็อาจจะมี HDD อีกลูกหนึ่ง ความจุเยอะๆหนึ่งกิกะไบต์สองกิกะไบต์ไว้เก็บพวกไฟล์หนัง เพลง รูปภาพ หรือไฟล์งานเก่าๆ ที่ไม่ได้เปิดบ่อย
อ๋อ แบบนี้ก็ได้ทั้งความเร็วตอนทำงาน และได้พื้นที่เก็บข้อมูลเยอะๆด้วย ในราคาที่สมเหตุสมผล
ถูกต้องค่ะ เป็นทางออกที่ดีมากสำหรับหลาย ๆ คนเลย
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ยังมีอีกทางเลือกที่มาแรงมากในยุคนี้ ก็คือ Cloud Storage
ใช่ค่ะ บริการอย่างพวก Dropbox Google Drive OneDrive iCloud อะไรพวกเนี้ยล่ะค่ะ
อันนี้คือเราไม่ต้องเก็บไฟล์ไว้ในเครื่องเราเลย แต่ไปฝากไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการแทนใช่ไหมครับ
หลักการเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คือเก็บไฟล์ออนไลน์ ข้อดีคือไม่เปลืองที่ในคอมเรา เข้าถึงไฟล์จากเครื่องไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต
สะดวกมากเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาทำงานนอกสถานที่ หรือต้องใช้หลายอุปกรณ์
ค่ะ ยืดหยุ่นมาก อยากได้พื้นที่เพิ่มก็จ่ายเงินเพิ่ม ไม่ต้องวุ่นวายซื้อฮาร์ดแวร์ใหม่ เหมาะกับการสำรองข้อมูลสำคัญสำคัญแล้วก็เอ่อการทำงานร่วมกันบนไฟล์เดียวกันก็ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
แต่ข้อจำกัดก็น่าจะเป็นเรื่องต้องต่อเน็ตตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ต้องมีอินเทอร์เน็ตที่เสถียรแล้วก็มีเรื่องค่าบริการ อาจจะเป็นรายเดือนหรือรายปี
ครับ แล้วก็อาจจะมีบางคนที่กังวลเรื่องความเป็นส่วนตัว หรือความปลอดภัยของข้อมูลที่ฝากไว้กับคนอื่น
ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณา ต้องดูว่าเราไว้ใจผู้ให้บริการแค่ไหน และข้อมูลที่เราเก็บมันสำคัญระดับไหน ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียดูค่ะ
สรุปแล้วการเลือกใช้เทคโนโลยีเก็บข้อมูลนี้มันไม่มีคำตอบเดียวจริง ๆ นะครับ ต้องดูความต้องการงบประมาณเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ HDD ก็ยังเด่นเรื่องความจุต่อราคา SSD ก็ให้เรื่องความเร็วและความทนทาน ส่วน Cloud Storage ก็ให้ความสะดวกสบายยืดหยุ่นในการเข้าถึง
ครับผม ชัดเจนมาก ๆ ครับ สุดท้ายนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้หน่อยไหมครับ เกี่ยวกับอนาคตของสิ่งเหล่านี้
อืม ก็น่าคิดนะคะว่า ในยุคที่ Cloud Storage มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ สะดวกขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย อนาคตของ Hard Drive แบบที่จับต้องได้ทั้ง internal และ external เนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไป
มันจะค่อยๆ หายไป กลายเป็นของเฉพาะกลุ่ม หรือว่าจะยังอยู่แต่เปลี่ยนบทบาทไป
ใช่ค่ะ หรืออาจจะมีรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามดูกันต่อไปค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ